เพลงสุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกันครับผม
ใช่ครับแล้วก็
โอเคครับ เอาไหม สาวจันทร์กังโก เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ
อยากจะคิดสงสารอยากจะคิดสงสารเงินแสนห่างซื้อมีแฟนแล้วเขาไกลมาเห็นร่างกายสาวจันเชยเธอ หมดสิ้นความสาและเขาก็ไปแล้วไปลง เขาจันทร์ความออกตรงคนเหลือมาชมรีบไปไม่ลาแล้วเขามานี่งามใจน้องสาวจันเจ้ากันบอกซองให้เขาร้องจนระเบิดทุกใจ ทุกใจทุกใจ ทุกแลเป็นสดีไอ้คนดวงดีละคอยเดือดคอยหาสาวจันคนงามเจ้าเป็นไอ้ดีก็กินแล้วนี้กันบ่พอ พอว่าพอพอพอว่าผู้เฒ่าบ่จันมาสองหัวอกเจ้าสมใจไอ้หัวอกเจ้าเพ่สมใจฉันหัวอกเจ้าเพ่สมใจอาย สมใจอาย พอใจหรืออยากสาวจัน หรือฝันหาใจคนไทย ปวดหัวจนให้สงสาร เฝ้าบ้านน้องนับพันใจใหญ่ ให้เห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง น้องนางเจ้าก็มองหัวใจเจ้าว่าไผกันละกันยกอาสาเป็นคนกล่าวสาวจะเอ้ยไอ้น้องอยากว่า อยากไว้อยากว่าอยากเอาเธอเศร้าแบบน้องอยากสักร้องร้องน้องอก คนมาร้องเพลงหัวใจฉันคนมาร้องเพลงหัวใจเจ้า หัวใจ ฉัน พอใจหรืออยากสาวจัน หรือฝันหาใจคนใหม่ โอยหัวจงให้สงสาร เฝ้าบ้านน้องนับพันใจใหญ่ ให้เห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง น้องนางเจ้าก็มองหัวใจจังว่าไป กันหลับสักอาสาเป็นคนกล่าวสาวจะเอ้ยไอ้น้องอยากว่า อยากไว้อยากว่าอยากเอาเศร้าแบบน้องอยากสักร้องร้องน้องอก คนมาร้องเพลงหัวใจฉันคนมาร้องเพลงหัวใจฉัน หัวใจ ฉัน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือกำลังใจนะครับวันนี้ถือว่า เต็มที่เนาะแล้วบอกไม่ร้อนนะเหงื่อแตกซิกเลย
ร้อนไหมครับร้อนครับ
ครับผม
ผมขอบคุณนะฮะ พี่น้องทุกคนนะครับรวมถึงแม่นะครับที่มาให้กำลังใจวันนี้
ครับเดี๋ยวพี่
ขอบคุณอาจารย์ดนตรีครับ
ครับผมพี่ถามไปตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ใช่ไหมชื่อว่าโจรปล้นใจเนาะ
ครับ
ยังไงแล้วฝากนะครับฝากน้องๆนะครับเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามใน YouTube เนาะ
ครับ
นะครับโจรปล้นใจ
รู้จักจำชื่อไม่ได้ครับ
ครับผมโจรปล้นใจครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับค่ายเดิมที่ยังคงโอบอุ้มนันไมค์ทองคำหรือว่านันอาศัยไฟพนาอยู่นะครับและรวมถึงบริษัทเวิร์คพอยท์ด้วยนะครับขอบคุณแม่ๆทุกๆคนนะครับพี่น้องด้วยครับกล่าวลานิดนึงครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณแม่ทุกคนครับรวมไปถึงที่ชมทางไลฟ์สดด้วยวันนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบไปด้วยครับ
ใช่ ทางไลฟ์สดแล้วก็ที่มาชมตรงนี้ด้วย
ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบความสุขให้ขอบคุณด้วยนะครับผมท่านด้วยเนาะ ท่านด้วยกันดีกว่า รับด้วยครับรับด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้เราวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันต่อไป
ปรบมือดังๆครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ